คือเราด้วยความที่ว่าตอนที่เรามาเป็นแบบตัวรองอย่างเงี้ยเอาจริง
อืม
เราแอบคิดไหมว่าทำไมตอนแรกๆขอย้อนอีกนิดนึงว่าทำไมเราถึงได้เป็นตัวรอง
ได้ เออหนูว่าความไม่ดีของหนูคือหนูจะไม่ค่อยคิดว่ะหนูจะเป็นแบบ ฉันได้บทนี้ดีใจมากบอกแม่อย่างเงี้ยเออมี
เฮ้ยดีอ่ะเธอดีมากเลยรู้ป่ะเออ
sense นั้นมีเป็น sense นั้นแต่ว่าถ้าถามตอนนั้นเป็นดิวเหรอแล้วก็ตั้งเราจะถามไปนะว่าเอ๊ะทำไมฉันไม่ได้เล่นเออไม่ค่อยว่ะดีเออ
เออดีดีเลยอ่ะ
อุ้ยดิวดีใจ
เพราะว่า character เธอชัดมากหมายถึงว่าแบบ
เออ
ตัวตนนอกจออะเธอก็เป็นคนที่แบบ
เออ
character ชัดอยู่แล้วอะ
มือมาเยอะใช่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 
ดีนะแล้วแบบคือเอาจริงๆว่าก็พุ่งตรงว่านางเอกบางคนก็มีความสไตล์ พิมพ์นิยม
อ่ะเขาก็จะมีทาง
เอาว่าก็ว่ากันไปเออมีทางของเขาที่ว่าต้องเป็นแบบนี้
ของเขา
ต้องเป็นแบบนี้ถึงจะเป็นนางเอกแบบอ่ะ
อ่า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 
ตากลมตากลมผมยาวขาวๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือ่นางเอกแบบ
ใช
typical ก่อนที่จะเจอฮอร์โมนซึ่ง่ฮอร์โมนคือรวบรวมความหลากหลายไว้เยอะมาก character แต่ละคนชัดมากไม่ว่าจะเป็นแบบอ่ะหมวยหน่อยเป็นตาตีเป็น
ใช ใช่ ใช่ อืม ใช่
เป็นตุ๊ดเป็นเกย์เป็นแบบสุภาษาแบบพิมพ์นี้อะไรก็ว่ากันคือมีหมดเลย
ถูกต้องใช่
คือกะเออไม่ก้าวโอ๊ยมาจากไหนวะกูงงไปหมดก้อยรู้สึกว่าความสวยของเราเนี่ยที่คือความเป็นตัวของตัวเองของเราเนี่ย
ก้าวเอาก้อย
มันมีส่วนที่ทำให้เรามาถึงจุดนี้ขนาดไหน ฉันถามงงไหม
ไม่งง
อืม
ขนาดไหนก็ ต้องขนาดมากนะ
ขนาดมาก
<laughs> ไม่ถึงขนาดมาก
อืม
คือก้อยรู้สึกว่าจริงๆแล้ว ทุกคนน่ะในโลกเนี้ยมันมีเอกลักษณ์
อืม อืม
ของแต่ละคนน่ะอย่างชัดเจน
ค่ะ อืม
เอาที่ว่าพิมพ์นิยมแบบไทยนะ
อืม
ให้ไปดูอ่ะก็ไม่มีใครเหมือนกัน
อืม
แค่ว่าแบบคนนั้นเขาได้แสดงความเป็นตัวตนโดยแท้จริงของเขาออกมาต่อหน้าสื่อหรือสิ่งให้คนรู้มากน้อยขนาดไหน
อือหือ
แต่ณปัจจุบันก็ว่าเยอะ เยอะมากขึ้นแล้วที่ว่านางเอกอะปัจจุบันเราก็ยังแบบ
อืม เออเข้าใจ นางเอกก็มีความหลากหลายของพิมพ์นิยมคือพิมพ์นิยมก็มีพิมพ์นิยมหนึ่งพิมพ์นิยมสองพิมพ์นิยมสามอะไรอย่างงี้เออ
เอ้ยถูกต้องมากขึ้นเยอะ สองสามสี่ห้าใช่ใช่
สุดท้ายแล้วก็คือรู้สึกว่าความเป็นตัวเองหรือเปล่าที่จะทำให้แบบทุกคนสามารถแบบคือไม่ใช่แค่ก้อยแต่ว่าความเป็นตัวเองของทุกคนอีเวนว่าความเป็นตัวเองของพิมพ์นิยมอ่ะก็ทำให้เราแบบ
ขึ้น
ชายออกมา
ถูกต้องก็ว่าสิ่งสำคัญเลยคือเขาต้องเคารพตัวเองอะ
อืมอืมอืม
ว่าตัวเองเป็นแบบนี้นะ
อืม
และภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น
อืม
หนูว่าถ้าอ๋อแล้วสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราไม่ชอบอะไรในตัวเองสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันมีแค่สองทาง
ค่ะ อืม
คือพัฒนาตัวเอง
อ่ะ
หรือไม่งั้นก็ ถ้าสมมติไม่ชอบแล้วไม่ทำอะไรแล้วก็แค่ไม่ชอบตัวเองมันก็จะอยู่แค่ที่เดิมใช่ก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วคีย์สำคัญของการที่เราจะ
ก็จะอยู่แค่นั้นอืม
เราไม่ต้องขึ้นมาเป็นวงแบบในระดับวงการก็ได้นะแค่หมายถึงว่าเคารพ
อืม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 
respect ตัวเองเนี่ยมันก็จะเจอทางของตัวเองในทางหนึ่งอยู่ดี
อืมอืมซึ่งนั่นก็หมายความว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์อย่างเช่นการเคารพตัวเองการแบบว่า แบบเข้าใจในความเป็นตัวเองอะไรเงี้ยมันคืออีกหนึ่งประสบการณ์ที่สอนให้ก้อยมาเป็นก้อยทุกวันนี้ปะ
ใช่ คือเอาอย่างนี้พี่สมัยมันมีก่อนหน้าเนี้ยมันมีซีรีส์สั้นมากประมาณแบบ
อืม อืม
ชื่อว่า Love Song Love Series คือเป็นมินิซีรีส์ประมาณไม่กี่ตอน 3ตอนหรือ 4ตอน
อืมฮึอืมฮึ อืม
แล้วตอนนั้นน่ะหนูอะเหมือนจะได้เล่นขึ้นมาเหมือนเป็นตัวนำแหละ
ค่ะ
คนเข้ามาด่าว่าอีนี่มึงได้เป็นได้ยังไงอย่างนี้เลยแล้วก็เป็นคอมเมนต์แบบอภิมหาศาลหนูก็นั่งดูแล้วยังไง
อ๋อ
first impression แรกอะเราก็จะนอยนิดนึงอยู่แล้ว
นอยดีแบบเป็นใครนะ
เฮ้ยเบ้าหน้าเรายังไงอะเราต้องบินไปไหมอะหรือยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายพอเราตั้งคำถามเราก็รู้สึกว่า
เออยังไงนะ
ถ้าเราต้องเปลี่ยนตัวเอง
อืม
ทั้งหมดเพื่อให้คนเหล่านี้มานั่งชมเราอะ
อืม อืม อืม
มันก็คงไม่ใช่เออประเด็นคือเราไม่รู้จักเขาแต่เรารู้ว่าเราเป็นแบบไหน
มันใช่เหรอวะเออ อืม เข้าใจ
เอางี้เราไม่สวยที่สุดยังไงแม่เราก็บอกว่าเราสวย
โอ้ยโลดน่ะเออ
อันนี้เรื่องจริงพอหนูเห็นอันนั้นแล้วหนูหันไปเห็นว่าจริงๆแล้วคุณค่าของเราไม่ใช่ว่า คนอื่นให้เราให้ตัวเองไงคนที่เราให้ข้าวให้เรายังไงมากกว่า
อืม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 เฮ้ยดีมากเลยนะจริงๆอันนี้สามารถแบบบอกกับทุกคนได้เลยว่าคนที่รู้สึกว่าแบบ
มานั้น
รู้สึกว่าตัวเองไม่ฟิตสักทีแล้วก็ไม่มั่นใจในตัวเองอะแล้วพอแบบยิ่งมีคอมเมนต์อื่นๆมาโจมตีเราอะไรเงี้ยว่าแบบเฮ้ย
ใช่ใช่ ถูก
ไม่สวยยังไม่ขาวไม่ได้ไม่อย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย
ไม่นะ ใช่ใช่ใช่
มันแบบบางครั้งมันบั่นทอนเราแต่ว่า ก้อยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แบบ strong แบบหมายถึงว่าก้าวข้ามอีความเชื่ออีคำพูดไม่ดีต่างๆอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
มาได้จนถึงทุกวันนี้อ่ะปรบมืออีกหนึ่ง
อวยสองอวยสามอวยสี่
อวยสองอวยเก่งมากไม่เพราะว่าความเป็นตัวเองของเธอมันชัดมากแล้วมันก็เตะตาเราที่รู้สึกว่าเฮ้ยความจริงๆเราบอกเลยว่าเด็กสมัยเนี้ยจริงๆเราอาจจะไม่ใช่เด็กแบบเพราะว่า
อ๋อเธออืม
Gen Z เด็กรุ่นใหม่เขาก็มีความเริ่มมีความเป็นตัวเองมากขึ้น
ค่ะ อ่าค่อนข้างค่อนข้าง
แต่ว่ามันก็จะมีช่วงรอยต่อแบบที่รู้สึกว่าอะความเป็นตัวเองของฉันมันแบบมันไม่ดีอ่ะมันไม่ได้อ่ะเพราะว่าแบบเราเองก็ไม่มั่นใจละหนึ่งแบบไหนจะสังคมอีกหนึ่งอะไรเงี้ยจนแบบบางครั้งมันแบบมันทำให้ตัวเราเองแบบ
อืม
ไม่อยากจะเป็นตัวเราอ่ะ ก้อย
ใช่
คิดว่า อยากจะพูดถึงเรื่องนี้ยังไงบ้างไหม
ก้อยว่าข้อแรกเวลาเกิดภาวะความรู้สึกเนี้ย
อืมอืม
ไม่ต้องไปแบบอย่านะฉันไม่อยากเป็นอย่างนี้ฉันไม่อยากเป็นอย่างนี้ก้อยว่าต้องยอมรับตัวเองก่อนว่าตอนนี้เรารู้สึกงี้ว่าตอนนี้เราแม่งไม่พอใจในตัวเองบางอย่างว่ะเราไม่อยากเป็นอย่างนี้ว่ะแล้วก็ต้องถามตัวเองว่าไอ้ที่คุณไม่พอใจอ่ะคุณอยากเป็นแบบไหน <laughs> ตะกี้จะหลุดขอประทาน
อืม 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 อืมอืมอืม อืม จะมึงจะพูดมึง
<laughs> เออก็ชิลนั่นแหละคือก้อยว่า
<laughs> ชิลชิลชิล
สิ่งสำคัญที่ทำให้ก้อยรู้สึก เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเออ ไม่ค่อยทุกข์
อืม
แต่ก่อนก็เป็น perfectionist มากนะพี่ลินเออแต่ว่าพอหลังๆโตขึ้นก็รู้สึกว่าถ้าเราคุยกับตัวเองแล้วเราถามว่าอยากได้อะไรจากตัวเองจริงๆอะ
เออเข้าใจ อืม
มันมักจะแบบเจอซึ่งถ้าสมมตินะมันตอนนี้สมมติเรารู้สึกไม่มั่นใจไม่ชอบตัวเองเลยก็ต้องถามว่าไอ้ถ้าเราแล้วยังไงอะถึงจะชอบต้องตือบให้ได้ก่อนไม่ใช่แบบนี่ก็ไม่ชอบนี่ก็ไม่ชอบมันก็จะบ่นตั้งแต่วันนี้จนถึงไม่รู้เมื่อไหร่ถูก
อืม อืมอืม อ ม อืมอืมอืม วันไหนก็ไม่รู้เออไม่จบสักที
ก็มันต้องแบบถามตัวเองว่าไม่ชอบไม่ชอบอะไรและดีขึ้นได้ยังไง
อืม อืมอืม
ก็บางทีหลายๆครั้งอะเราแบบ อาจจะแค่อยู่ในมวลไม่ชอบแต่ไม่ได้วิ่งเข้าสู่วิธีการแก้ปัญหา
แก้ปัญหาของมันอืมก็อยู่กับแค่บ่นบ่นว่าไม่ชอบ
ใช่ ใช่ซึ่งถ้าก้อยว่าถ้าเขาได้ลองถามตัวเองรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรแล้วหาวิธีแก้ปัญหาที่ถูกต้องทุกคนก็จะเจอทางของตัวเองนะ
อืม อืมอืม อืมเหมือนกับว่าที่สำคัญจริงๆก็คือต้องรู้จักตัวเอง
เชื่อว่าแบบนั้นนะ ใช
ต้องตอบคำถามตัวเองให้ได้ก่อนหนึ่งว่า
่ ใช่ซึ่ง
ต้องการอะไร
อะไรแบบเนี้ยไม่ใช่เป็นอะไรที่ไปนั่งฟังคนอื่นเราได้มาด้วยนะ
อืม อืมอืมอืม
เพราะว่าหลายๆครั้งเราฟังคนมากมายอ่ะ
ค่ะ
เหมือนเราบอกว่าเราจะเลิกกับแฟนเราจะนู่นจะนี่ให้เพื่อนบิวแค่ไหนว่า
อืม เฮ้ยจริง
คนนี้มันแย่เฮ้ย
เรื่องจริงเรื่องจริง
ไม่มีทางถ้าเราไม่อยากเลิกไม่มีทางเลิก
จริงจริงนี่ประสบการณ์ตรงเลยพูดปักเปียกปักแฉะว่าคือถ้าเขาบ่นกับเราว่าเขาเจ็บอย่างนั้นอย่างนี้อกหักมาอย่างนั้นอย่างนี้รู้สึกว่าแบบตัวเองแม่งไม่มีค่าอย่างนั้นคือต่อให้เราพูด
อืม ใช่ใช่ใช่ ให้เลิก
อ่านหนังสือให้ฟังหนึ่งเล่ม 4,000หน้าใจมันไม่อยากไปอ่ะ
ถูก ถูก เขาก็ไม่ไป
มันก็ไม่ไปเว้ย
อย่าว่าแต่เขาเราก็เป็นนะ
เราก็ไป <laughs> เฮ้ยเรามันข้างรักอะเปล่าเอ้ยมีคนคอมเมนต์ข้างรักไปอีกหนึ่ง
<laughs> ใช่ เอ อนั่นแหละก็เลยรู้สึกว่าจริงๆทุกอย่างเนี่ยตัวเองจัดการได้
อืม เธอฉันขอถามมันหนึ่ง
อะไรอ่ะ
FC ขาหื่นคืออะไร
FC ขาหื่นเนาะคือช่องพี่นิกกี้ณฉัตรเขาทำ YouTube แล้วแฟนคลับเนี่ย
อ๋อ
เขาเรียกว่ามีชื่อด้อม
โอเคใช่ใช่เข้าใจด้อมเขาชื่อขาหื่น
แต่ด้อ มนี้ ขาหื่นชื่อมันอาจจะดูแบบเฮ้ยฟังครั้งแรกแล้วเอ๊ะ
เอ๊ะ
แต่ว่าน่ารัก
ตอนแรกฉันฟังครั้งแรกฉันก็เอ๊ะ
พี่อย่าว่าแต่พี่เลยหนูก็เอ๊ะเหมือนกันแรกๆขาหื่น
เอ๊ะ แบบเอ๊ะทำไมมาพูดว่าเป็น FC ขาหื่นของน้องก้อยก็แบบได้หรออะไรอย่างงี้
ใช่ แต่ว่าทุกคนแบบน่ารักมาก
น่ารักทุกคนก็น่ารักก็นั่นแหละคือนี่ก็ค่อนข้าง
ใช่ใช่
proof อีกหนึ่งแบบ success แล้วก็ความแบบว่าความเป็นตัวเองของก้อยที่ทำ
ค่ะ
หนึ่งคือนอกจากก้อยจะมั่นใจแล้วความเป็นตัวเองของก้อยพาก้อยมาอยู่ถึงจุดนี้แล้วว่าเป็นจุดที่ได้รับความรักจากคนมากมาย
โอ้สา
จากคนคือจากวันที่เธอโดนคือเธอบอกว่าเธอเป็น
ธุ
perfectionist เธอจำวันที่เธอโดนด่าแล้วเธอนอยได้
แต่ก่อน ใช่
จนมาถึงวันเนี้ยเธอนอยน้อยลงไหม
ถุยมากอ่ะ
คือถ้าเกิดว่ามีคนมาด่าเธอตอนเนี้ยเธอรู้สึกว่าแบบ
มันก็ต้องถามว่าด่าเรื่องอะไรด่าเรื่อง
ด่าเรื่องอะไร
คือก้อยเป็นคนอ่านคอมเมนต์ YouTube เกือบทุกอันนะ
วายทุกอะไรหรอ
คือเกือบเพราะว่าหนึ่งด้วยความที่เป็นคนคิด
อืมอืมอืม
create content เองอะเราอยากรู้ว่าเขา
อืมเอออยากรู้ feedback อืมอืมอืม
ต้องการอะไรอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็จะมีแน่นอนคอมเมนต์ที่แบบ
อืม ไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่มันก็จะมีสองประเภทประเภทแรกก็คือ ด่าแรงนะแต่ว่าด่าเอาพัฒนา
อืม ติเพื่อก่อ
ใช่ซึ่งอันนั้นเราก็รู้สึกว่าโอ๊ยเจ็บเล็กๆ
อืม เออ
แต่ก็เอาไป discuss
เออ
กับด่าเพื่อที่จะให้เราเดี๋ยวจมลงไปในดิน
ให้มันให้เรารู้สึกว่าแบบ
แกมันแย่
ทำฉันทำไมอย่างเงี้ยเลยปะ
สารเลวใช่
โอ้โห
ซึ่งอันนั้นเราก็จะโกรธละหนึ่งตอนแรกแล้วพอโกรธปุ๊บ
กดกดก่อน
ใครอ่ะ
เออถูก
คุณคือใคร ก็เลยกดเข้าไปดูไม่มีรูปโปรไฟล์พูดตรงๆถ้าคนไหนที่เขามักจะด่าแบบด่ากราดด่าเพื่อให้เราจมดินอ่ะ
ฉันชอบ ด่าเอาสะใจอ่ะเออ
มักจะ ไม่ค่อยแสดงตัวตน
เออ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 
80-90%สำหรับช่องหนูหนูก็เลยรู้สึกว่าใครอะนอกจากเราถามเขาว่าใครอะเขาอาจจะต้องถามตัวเองทีว่า
อืมอืม กูเป็นใคร <laughs> เราทำอะไรอยู่อะไรอย่างงี้เออเออ
ฉันคือใคร ก็เลยข้ามใช่ประมาณนั้นพี่
ก็คือไม่
เรียก
ให้ค่าเนาะอะไรที่คือติเพื่อก่อก้อยก็คือขอบคุณ thankful เออ
ใช่ใช่ ใช่ถูกต้องถูกต้องเพราะว่าเราก็ไม่สามารถใช้ชีวิตเพราะเพื่อให้คนมาชมเราทุกวันเอาอวยเราไปเรื่อยเราก็คง
จะอวยเราอย่างเดียวอืมเราก็เอ้าเราก็ไม่รู้ตัวสักทีเออว่าเราทำดีไม่ดีเนาะอืม
<laughs> จริง ใช่ใช่คนที่กล้าพูดกับเราตรงนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีอะ
อืมอืมแล้วเจอเวลาแบบนั้นก้อยดีลกับมันยังไงอะหมายถึงว่าแบบเราโกรธแล้วหนึ่งเราข้ามเราไปดูโปรไฟล์เขาอีกหนึ่งแล้วเราแบบฮีลใจเรายังไงบ้างไหม
เออ หนูมีหลายมิติมากมันก็จะมีมิติด่ากลับมี
อ่ะยังไง เอ้ยมีด่ากลับด้วยเหรอเราว่า
<laughs> ค่ะ คือถ้าด่าหนูหนูจะไม่ค่อยขึ้นแต่ถ้าด่าเพื่อนอะขึ้น
อ๋อเข้าใจ
มีนิดนึงแต่ถ้า
เพราะเรา character ดูเป็นคนรักเพื่อนจริงๆ
ค่อนข้างบางทีมันด่าอะไรก็ไม่รู้อะแล้วก็อย่างดรีมอย่างเงี้ย
เออ อืมอืมอืม โอ้ยดูเป็นแบบงุ้ยงุ้ยอย่างเงี้ยเหรอเออ
ใช่เราก็จะรู้สึกว่ามันไม่สู้เราสู้เองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโดยส่วนใหญ่อะมักจะข้ามมักจะข้ามมักจะข้ามไม่ค่อย
เออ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 เดี๋ยวกูจัดการให้อะไรอย่างเงี้ย อืม อืมอืม
ให้นั่นแหละให้ค่าเท่าไหร่เท่าไหร่ค่ะ
ค่ะไม่ค่อยให้ค่ากับมันอืมก็ดีเหมือนกันเพราะว่าบางคนอย่างเราเนี้ยเราเป็นคนเก็บมาคิดมากเลยคือถ้าเกิดว่าเราเจอคอมเมนต์ไม่ดีเหมือนไลฟ์อย่างเงี้ยก่อนอันนี้เคยเจอหนึ่งคอมเมนต์หนึ่งเลยนะเพราะเราก็อยากรู้ไงเราก็อยากลองอ่านดูเหมือนกันว่าเอ้ยคนแบบพูดถึงแบรนด์เรายังไงมากยังไงถ้ามีคนด่าเราปุ๊บฉันคิด5
อืมอืม อืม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 
วันเลยอะแบบเฮ้ยฉันทำอะไรผิดปะวะอะไรเงี้ยจนแบบกว่ามันจะตกตะกอนจนถึงแบบขั้นตอนสุดท้ายได้ว่า
อืม
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
<laughs> แบบมันนานมันนาน
แต่ว่าไม่เป็นไรพี่อย่างน้อยอะแสดงว่าพี่ไปถึง
เอ
จุดที่ถามว่าใครอะได้มันโอเคละ
ออืม คือทุกคนค่ะ take away จากการคุยกับน้องก้อยเรื่อง topic นี้นะ คือไม่จำเป็นจะต้องแบบ strong ขึ้นมาในหนึ่งวันหรอกอยู่ก็ปล่อยูให้ความคิดตกตะกอนแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องคิดให้ได้ตอนสุดท้ายว่า
ถ ก ให้เวลา ใคร
ใครอ่ะแบบมาด่าเราทำไมอะไรอย่างงี้เนาะ
จริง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  คือค่อยว่าสุดท้ายเราอ่านอะไรสักอย่างเราชั่งน้ำหนักเราถามตัวเองว่าเราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเราผิดหรือเปล่าเออ
อืม อืม อืม
คนเราจริงๆมัน เราอยากดีขึ้นทุกวันอยู่แล้วพี่เพราะฉะนั้นนะถ้าเรารู้สึกว่าคนเนี้ยพูดเพื่อหวังดีกับเราแล้วอยากให้เราดีขึ้นมันจะเทคเลยแต่ถ้าวันหนึ่งเราแบบทำให้เราแย่ลงเรื่อยๆแล้วเรามันก็จะดีดกลับเองอะ
อืมอืมอืม อืม อืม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  อืมอ่าเข้าใจเข้าใจเออก็ว่ากันไปนั่นนะคะในเรื่องของคำด่าต่างๆก็คือทุกคนคะถ้ามีใครมาด่าหลังจากนี้นะคะ
เชื่อว่า จ้า ค่ะ
ใคร <laughs> ตั้งคำถามหนึ่งว่าแบบอุ้ยใครอ่ะอยู่ดี
ใครอ่ะ ใครออกก็เข้าไปดูได้โปรไฟล์นี่มันเป็นยุคออนไลน์เราเข้าไปดูเออ
ด่าแล้วเนาะ แบบ อืม ด่าทำไมนะหนึ่งงงแล้วอะไรเงี้ยนะคะไม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นไรทีนี้มาถึงจุดนี้ละจุดที่อ่านเราสตรองความเป็นตัวของตัวเราเองเนี่ยมันแบบมันแพรวพระมันชายอ่ะเขาเรียกว่าอะไรมันแบบมันโดดเด่นแบบเตะตาปุ๊กปักปุ๊กปักเหลือเกินอะไรเงี้ย
ใช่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  ค่ะ ค่ะ อือหือ โอเคค่ะ
ก็คือ FC ขาหื่นแบบเยอะไปหมดแล้วนะคะ คือมีคนมาคอมเมนต์ support นายหญิงความคิดดีมาก
มาขอบคุณคะ
น่าจะตีก่อล์ฟอยู่อะไร มีคนบอกฟาดมันค่ะพี่ก้อย อุ๊ยเราอะอะไรขนาดนั้น
ฟาดมาเหรอคะ
รักเธอน้องก้อยน่ารัก
อ่า
ตอนนี้มีนายน้อยอวยทุกวันแล้วนายหญิงสบายใจคือคนคอมเมนต์บอกรักเธอเยอะมากอะ
อุ้ยขอบคุณนะคะ
มาถึงจุดเนี้ยคืออันนี้มันก็พิสูจได้อย่างหนึ่งนะว่าคนรักเธอเยอะมากจริง
โอ้ขอบคุณค่ะ
คิดว่าอะไรในตัวเรา ที่ทำให้คนแบบ รักเราคือคนพวกนี้คือไม่รู้จักเราดีหมายถึงว่าเขาก็รู้จักเราดีในระดับหนึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้มานั่งคุยกับเราทุกวันแบบเนี้ย
ถูกถูก
อะไรในตัวเราเหรอที่ทำให้เขารักเราขนาดเนี้ย
อันนี้พูดไปมันก็จะดูอวยตัวเองไงพี่แต่ให้หนูเดาหนูเดาเดาเอาจากว่าไม่ใช่แค่หนูถามแบบทำหนูให้หนูเดาว่าทำไมคนถึงรักนัตตี้กับดรีมด้วยความที่เราเป็นแกหนูรู้สึกว่าเออ
อืม ดูออยตัวเองดูตัวเองอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออ อืม อืมอืมอืม
หนูค่อนข้าง พูดสิ่งที่คิด
อืม
แล้วก็ หนูว่าหนูค่อนข้างซื่อสัตย์กับตัวเองประมาณนึงว่าหนูอยากได้หรือไม่อืยากได้อะไรอะไรเงี้ยหนูว่าในยุคนี้เป็นยุคที่
อ ม อืมอืมอืม
ทุกคนแบบ สามารถเป็นตัวเองได้จริงๆอะเพราะทุกคนสามารถเป็นสื่อได้ปกติมันก็จะมีสื่อหลักแต่ณ
อืมอืม เข้าใจ
ทุกวันนี้คือทุกคนเหมือนกลายเป็นสื่อหมดแล้วแล้วพอก้อยได้ทำสื่อสารในสิ่งที่ก้อยคิดออกไปผ่านช่องทางของก้อยเองก็เลยอาจจะ
อืม อืม
เขาอาจจะรู้สึกว่า เออ อ่ะข้อก้อยว่าไม่แน่ใจนะเคยมีคนพูดนะ
อืมอืม
เหมือนเป็นผู้หญิงที่แบบดูไม่ค่อยห่วงสวยเท่าไหร่
อ่าเข้าใจ
ด้วยหนึ่งหรือว่าแบบสามารถกล้าพูดกล้าคิด
อืม ค่ะ
สิ่งที่คิดออกมาอะไรเงี้ยประมาณนั้นมั้ง
เออ อื
ปรากฏคนพิมพ์ว่าไม่ใช่นะคะ
ม ไม่ใช่นะคะ พี่เพราะว่าพี่ก้อยสวยค่ะ
<laughs> ไม่รู้ ไม่ใช่นะคะ
<laughs> อะไรอย่างงี้อ่ะงั้นถาม
พี่คิดไปเองค่ะอ่ะ
แฟนคลับดีกว่าว่า
ถาม เออ
แฟนคลับคะแฟนคลับทุกคนไม่ว่าจะเป็น FC ค่ะคือหรือว่าคนที่แฮชแท็กนายหญิงนะคะ
ค่ะ
ตอบกันเข้ามาดีกว่าว่าเราเนี่ยชอบน้องก้อยเพราะอะไรกันบ้าง
ได้ค่ะ
มีคนบอกว่าธรรมชาติมนุษย์ดีไม่แซงไม่ด่วนตัดสินคนอื่นนี่แหละก้อยเอ้
นี่
ยเป็นสโลแกนที่ปังขออ่านก่อนขออ่านก่อนคุณพิรินยูพวงเหรอไม่แน่ใจอ่ะ
นี่คุณอะไรคะเนี่ย จะตลกมากถ้านั่นคือแม่หนู
เอาแม่เหรอ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
สวัสดีค่ะไม่ใช่อ่ะไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ไม่บอกไว้บอกไว้ก่อนว่าคือมีคนชอบในความเป็นธรรมชาติของก้อยอย่างนั้นอย่างนี้รักครอบครัวไม่ใช่ FC นะคะแต่ว่าชอบความคิดก้อย
เออขอบคุณค่ะ
พอพี่ก้อยแซ่บมากชอบความเป็นพี่ก้อยชอบพี่ก้อยเพราะพี่ก้อยน่ารักไม่ห่วงสวยเอ้ยนี่ดูเป็นคนธรรมดาเข้าหาง่ายไม่เก๊กสวย
อ๋อค่ะ
อะไรอย่างงี้คือดูจากทรงแล้วทุกอันเป็นแบบเป็น character ที่ก้อยแบบเขาเรียกว่าอะไร own มันจริงๆอะ
อ่า
เหมือนรู้สึกว่าความเป็นตัวเองของก้อยเนี่ย มันทำให้คนรักเราแบบรักเธออันนี้ฉันมองจากมุมที่ฉันก็ติดตามเธอ
ขอบคุณค่ะ ค่ะคุณพี่ลินค่ะจ้ะ
ฮอร์โมน Natty Dream อีกหนึ่งคือฉันก็ดูเธอฉันก็รู้สึกว่า
เออ
คือ character ของ3คนด้วยคือต่างอย่างชัดเจนมาก
ใช่ใช่ใช่
character 3คนต่างชัดเจนมากแล้วคือพอมาถึงก้อยเนี่ยตัวก้อยเป็นคนที่อย่างที่ก้อยบอกเลยว่าก้อยกล้าพูดในสิ่งที่แบบ
ใช่ เออค่อนข้าง
ที่ตัวเองคิดเป็นคนซื่อสัตย์กับตัวเอง
คิด อ่า
เราว่านั่นน่ะมันเป็นสิ่งที่เป็นแบบเป็นเสน่ห์ที่แบบทำให้ก้อย shine แล้วก็แบบ มีคนรักก้อยมากมายขนาดนี้นะคะ
อวยสี่อวยห้าจัดไป
อวย 5อวย 6อวย7อวย8อวย9อวย10ใครที่รับชมอยู่ตัดเข้าโฆษณา อย่าลืมซื้อของ
เอ ตรงไหนนะคะตรงไหน
ตรงเนี้ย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 ตะกร้าสีส้มตรงเนี้ยอ่ะไหนๆก็ไหนๆ
ตรงนี้ตรงนี้ กดเข้าไป
voucher มาอีกหนึ่งเอ้ยมีแจก
ไป
voucher ด้วยนะคะวันนี้ระหว่าง เรา voucher นะ 20% วันนี้มีส่วนลด 20% หมายถึงว่าอะไรนะฉันจะพูดว่าอะไรนะอ่ะมาแล้วรับเงินคืน 20% Coin Cashback นะคะสูงสุด90 บาทเลย
ค่ะ
อวยแข่งกับนายน้อยเลยเฮ้ยไม่เพราะว่าก้อยเขานี่จริงๆนะ
เออ
คือความเป็นตัวเองของก้อยคือชัดเจนมากมีคนบอกว่า ก้อยไม่ fake ดูเป็นคนปกติไม่ใช่ดาราดูเรารู้สึกเหมือนเพื่อนคนหนึ่ง
ไม่หนูว่านี่คือสิ่งที่ดีของการเป็นยูทูบเบอร์นะเหมือนกับว่าเขารู้สึกเขาเป็นเพื่อนเราใช่
เพราะมันได้เป็นตัวเองปะ เหมือนกับว่าเราคุยกับแบบคนที่เป็นเพื่อนสนิทเราอะไรอย่างงี้
เพื่อนๆใช่แล้วเขาก็จะรู้สึกเหมือนเขาเป็นเพื่อนเขา
ซึ่งดีมากเลยอ่ะเป็นอีกหนึ่งทางที่ทำให้คนได้รู้จักก้อยมากขึ้นอะไรอย่างนั้นอะไรในแง่งานอีกหนึ่งนะคะ
ใช่ใช่ใช่ อีกเว เออ
ไม่รู้จะพูดอะไรเลยรู้สึกช็อกว่าแบบคนรักเธอเยอะจริงๆฮะแล้วก็แบบ
ขอบคุณค่ะถ้าก้อยนะคะอ่ะช้อปปิ้งเนี่ยช่วยอ่ะไปกดอะไรนะคะตะกร้า
ฉัน ช้อปปิ้งอีกหนึ่ง FC <laughs> ค่ะอวยว่าไงอย่าให้เบามาเธออวยแข่งกับฉันหน่อย
เออ
เอ้ยฉันก็อวยเก่งเหมือนกันนี่มีคนบอกว่าหน้ามาปังมากเลยค่ะพี่ก้อยอุ้ย
ขอบคุณค่ะ
ชอบ attitude ความคิดคือดีใครอยู่ใกล้ก็ได้รับพลังงานดีๆไปด้วยเฮ้ยอันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงคือนั่งสัมภาษณ์ก้อยมาได้ประมาณแบบเกือบครึ่งประมาณเกือบ40นาทีรู้สึกว่าก้อยเป็นคนที่พลังงานบวกชัดเจนมากเลยเหมือนกับว่าคือเราฟังก้อยเรารู้สึกว่า
ค่ะ โอ้สาธุ
ก้อยจริงใจอะ
โอ้ย
แบบรู้สึกว่าเขาพูดกับเราด้วยมันคือความคิดของเขาจริงๆอะไรเงี้ยเฮ้ยเธอนี้มันดีจริงๆ กด voucher กันเถอะกดค่ะ
อ่ะกดนี่นี่
กดแล้วไปซื้อด้วยนะคะ <laughs> กดแล้วซื้อหน่อยนะคะทุกคนอย่าลืมซื้อนะคะ
ซื้อด้วยนะคะ ค่ะ
ฟังแล้วไม่เบื่อ